ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
อย่างเอาครับ โอเค เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราดู เอส บี ซี แล้วเราก็ไปดู Objective Evo แล้วเราค่อยไปดูนักเตะครับ ส่วนนักเตะแบตเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ตอนท้าย เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน นะครับ เอส บี ซี ชิโนล่าว่ะ สิบแปด quest ครับ ห้าห้า ปั่นชองเทคดิฟชองยิงแรงชองดูดบอลชองครับ stat ครบหมดครับ ยิงได้จ่ายได้วิ่ง เก้าเก้าหม่งบอลได้ด้วยครับ ไอ้เหี้ย ชีโนล่า ยังไม่ได้เป็นเลยครับโอ๊ต เอ็งไปกดลิงก์ของ ไอ ดี เก่าหรือเปล่า โคตรโหดอ่ะไอ้เหี้ยแต่ สิบแปด quest ครับ ไอสัตว์เริ่มมาก็เก้าสิบเอ็ดแล้วเหี้ยไปตัน เก้าสิบสาม พ่อง พ่อง ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอสัตว์ สตาร์ทมาก็เก้าสิบเอ็ดแล้วมึง ไอ้เหี้ยโคตรโหดครับไอ้เหี้ย เอ่อ อันนี้อันนี้มีทีมหนึ่งถึงทีมสี่มาเลยนะฮะนี่ครับ แล้วก็ ไอคอนมีไหม เมียแฮมมาเลยไม่เมียแฮมยังครับ เมียแฮมยังครับ โอเคมีชิโนล่าโหแต่ค่าทำโคตรแพงเลยครับ เหี้ยเอาง่ายๆนะ มึงคิดเอาง่ายๆเลยนะ คือถ้ามึงจะทำชีโนล่านะ มึงจะทำชีโนล่ามึงต้องมี rate เก้าสิบสอง ทั้งหมด สองร้อย ตัวครับ คิดแบบโง่ๆเลย สองร้อย ตัวครับ ในการทำชีโนล่าครับไอ้เหี้ย เอาดิเหี้ยไปดู Objective ต่อครับ Objective มีสต็อปป้าเฮียดีนะสต็อปป้า ถ้าไอ้เฮียสต็อปป้ามีอยู่แล้วด้วยว่ะสต็อปป้าสต็อปลุงไอ้เฮียมีอยู่แล้วโทษทีครับ มีเกโยโรครับ เกโยโรห้าห้าว่ะ Incisive Anticipate Relentless ดูดบอลทอง เฮ้ยก็ดูดีอยู่นะครับ จ่ายบอลได้ยิงบอลในกรอบได้dribbling ดี defense ดี เฮ้ยก็ดูดีอยู่นะสำหรับตัวแจกฟรีครับ ดูเก่งอยู่นะสำหรับตัวแจกฟรีครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยได้เฟอร์เรล่าสี่สี่โง่ๆ แล้วก็ได้อักสโนซาแล้วก็ได้โลซามาเกวสโง่ๆสามตัวแจกให้ครับ อันนี้เป็น Daily Competition ไอ้เหี้ย แค่มึงทำ Objective ครบ ห้า วันก็ได้หมดเลยครับไอ้เหี้ย ง่ายๆครับ แล้วก็มีโดโดห้าห้าไอ้เหี้ย เฮ้ยก็โอเคอยู่นะโดโดหัวม่วงด้วยครับ ห้าห้า อันนี้ทำ Objective เอาครับ แล้วก็ได้ดาร์เพได้โซล่าว่ะ โซล่าแล้วก็ลากาเซเต้สี่ห้าโง่ครับ โซล่าห้าห้าไหมโซล่าห้าห้าว่ะ finesse shot take deep rapid dead ball วิ stat ดีอยู่นะโห มันถึงเวลาแล้วล่ะครับไอ้เหี้ยถึงเวลาที่มันจะแจกแล้วล่ะครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวดีทุกตัวเลยที่มันแจกครับ โอเคเดี๋ยวไปดูเอ่อ อี โว ต่อ ไปดู อี โว ต่อมี อี โว อะไรมาใหม่วะ อี โว อะไรวะ Passing Master มี อี โว อะไรวะ อันนี้ปะวะ อันนี้ปะ อี โว โง่ๆอันนี้ปะไอ้เหี้ย นี่ปะ Dancing Dripper เหี้ยอะไรนี่ปะ อี โว โง่ๆเนี่ย ได้ weak foot หนึ่งครับไอ้เหี้ย skill move บวกสี่เลยเหรอไอ้เหี้ย weak foot หนึ่งครับ composure บวกสิบเอ้ยแอนโทนีหมุนทำได้ปะวะ คุยทำไม่ได้แอนโทนีหมุนไอ้เหี้ย มีเมาคอมด้วยว่ะ เมาคอม quest เดียวครับไอ้เหี้ย ลิงเนม่าเหี้ยแปดห้าไม่ใช้ Team of the Season ด้วยโคตรถูกครับห้าสี่โง่ๆเหมือนเดิมครับไอ้เหี้ย react แปดแปด composure แปดแปดโคตรกากไอ้เหี้ยเสียเวลาดูชิบหาย futtie ธรรมดา คอนเซ็ปต์ มาริโอเกอร์เซ่เฮียเกอร์เซ่ห้าสี่โง่ๆครับมีแต่ speed ต้นเหมือนเดิมครับ ไอ้เฮีย incisive take deep ปั่นทอง long ball ทองแต่ play style พอดูได้อยู่นะแต่สภาพก็ยังแบบ ยังซึมครับยังซึมเฮีย ถัดไป มีเอ่อคาสีมีโร <coughs> เฮ้ยคาสีมีโรห้าห้าว่ะมีบล็อกทอง aerial ทองแล้วก็ long ball ทองครับเฮ้ยเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนะเว้ยคาสีมีโรครับ <coughs> โหทรงน่าเล่นเซนเตอร์แบ็กว่ะผมว่า ซี ดี เอ็ม ไม่น่า work ครับ vision ก็น้อย finishing ก็น้อยแต่ว่ามี aerial ทองมีบล็อกทองน่าเล่นเซนเตอร์แบ็กมากกว่าครับแต่พอเล่นเซนเตอร์แบ็กก็เสียดายที่แม่งห้าห้าไงครับ คาสีมีโรแต่ผมว่าน่าลองเอามันเล่นเซนเตอร์แบ็กมากกว่านะถ้าถามผม ถัดไปเป็น บ่าเลวลา บ่าเลวลาได้ ได้สี่ห้าเฮ้ยเอ้ย ping pass take deep เลเลเททองสไลด์ทองเฮีย stat ดี play style กากครับไอ้เฮียแล้วก็ skill move weak foot กากครับบ่าเลวลาเฮีย โอน่าแบทเทิลครับสี่ห้าครับแบ็กนะตัวนี้เล่นได้แบ็กซ้ายแบ็กขวาครับ whipped pass โอ้โห vision น้อยมากเลย โอ้โหสำหรับแบ็กผมว่าถือว่าน้อยนะ vision ในยุคนี้ครับ เพราะมันต้องใช้ไงแปดสิบสามครับสำหรับแบ็กผมว่าน้อยนะ strength ก็น้อยครับโอนาแบทเทิลไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ ถัดไปเป็น futtie premium futtie premium คูลิบาลี คูลีบาลีครับ คูลีบาลีมีบล็อกทอง power header ทอง bruiser ทองไม่มี aerial ครับ มี ping pass ครับ ก็เซนเตอร์แบ็กใช้งานทั่วไปครับ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ ถัดไปก็จะเป็น เจ้าเฟลิก เจ้าเฟลิกครับ ได้ห้าสี่เหรอ โห อะไรวะ <coughs> Finesse ping pass take dribbble ดูดบอลครับ stat ดี แต่ว่า weak foot สี่เองอะโห แล้วมันแจกเฮียแจกโซล่าห้าห้าอย่างเงี้ย อะไรของมึง <laughs> ไอ้เหี้ยตัว on pack ได้ห้าสี่เฮียแจกโซล่าห้าห้าครับ จัดมามอร์แกน มอร์แกนห้าห้าครับ ยิงคมจัดจ่ายบอลดีด้วยครับ ความพริ้วมีความเร็วมีครับ rapid ปั่นทองดูดบอลทองแล้วก็ยิงแรงโหดูดีอยู่นะเนี่ย มอร์แกนดูดีมากครับ แล้วก็โมฮัมเหม็ดสลาเฮอครับห้าห้าครับ โมฮัมเหม็ดสลาเฮอโอ้โห stat ตันหมดครับ มี long pass ตกนิดนึงแต่ว่าโอเคอยู่ครับ ยิงแรง take ไอ้ rapid ทองปั่นทองแล้วดูดบอลทอง playstyle คล้ายกับมอร์แกนเลยวะไอ้เหี้ยเหมือนกันเลยครับ playstyle เดียวกันเลยเหี้ย ซาร่าครับไอ้เหี้ยอย่างเถื่อน แล้วก็ต่อ Futties Hero ครับ Futties Hero ตัวแรกก็จะเป็นเอ่ออยู่ไหนวะ ขนเลอะครับไอ้เหี้ยขนเลอะสี่สี่โหวิ่งแปดเจ็ดกูปิดเลย ไอ้เหี้ยเซนเตอร์ยุคนี้ต้องวิ่งเก้าสิบบวกครับ กูอิริ ปาร์คจีซุง ปาร์คจีซุงครับ ปาร์คจีซุงห้าห้าว่ะไฮไฮครับ intercept ทอง tiki-taka relentless แล้วก็บังบอลทองครับ เอ้ยโอเคอยู่นะ ปาร์คจีซุงนี่โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะผมว่า ปาร์คจีซุงนี่โอเคเลยครับ แล้วก็กูอีริ กูอีริห้าสี่ครับ <coughs> ความเร็วดีครับ ยิงบอลได้ dribbling ดีมากครับ จ่ายบอลยังถือว่าไม่ค่อย perfect เท่าไหร่ มี take deep whippet acrobatic แล้วก็ trickster โหนี่ไม่ค่อยดีว่ะ นี่ไงขึ้นแล้วครับ ขอบคุณครับโอ๊ตขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้อง ขึ้นแล้วจ้า ขอบคุณมากเลยนะเฮียกลายเป็นต่อสองรอบเลยขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ตัวต่อไป เก้าสิบเจ็ด คลินเดมสี่ว่ะ ไอ้เฮียเดมสี่ห้าห้าว่ะ เดมสี่เวอร์ชันเก่งว่ะ ไอ้เฮีย take deep ยิงแรง ping pass ไอ้เฮียแต่ playstyle ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็เป็นเป็นเดมสี่เวอร์ชันมี defense นะเวอร์ชันเก่งครับ ไอ้เฮียคลินเดมสี่ครับ ถัดไป Futtie Icon เดนิสเบิร์กแคมป์ห้าห้าครับ มีเวอร์ชั่นเก่งแล้วนะเดนิสเบิร์กแคมป์ครับ ยิงคมจ่ายบอลดี dribbling ดีด้วยครับ แล้วก็ความเร็วมีด้วย มีปั่นบอลทอง incisive ทอง chip shot แล้วก็ดูดบอลทอง <laughs> สวัสดีครับเปเตอร์สวัสดีครับ สภาพไอ้เหี้ย play style ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ แล้วก็คาร์ลอสเอลเบโตครับเล่นเซนเตอร์ได้แต่ตัวเล็กไปหน่อยเล่นแบ็กดีกว่า intercept long ball relentless แล้วก็ anticipate ครับจ่ายบอลดีด้วยนะ vision สูงครับ เล่นแบ็กดีกว่าคาร์ลอสเอลเบโตครับ ดีดีเย่ด็อกบาร์เฮียยังสี่ห้าเหมือนเดิมเลยว่ะ เอเรียลทองยิงแรงติกิตาก้าแล้วก็ rapid ครับดีดีเย่ดร็อกบาร์เฮียสายมงชงสายมงโขกครับดีดีเย่ดร็อกบาร์เฮีย work rate high high เหมือนเดิมครับ และสุดท้ายครับ สวะห้าห้าครับ anticipate อ่า intercept บังบอลทองแล้วก็ relentless เฮีย defense เก้าเก้าหมดครับไอสัตว์ stamina เก้าเก้า dribbling เก้าเก้าหมดครับไอเฮียอย่างอวยเฮีย <coughs> shot power น้อยไปหน่อยครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างโกงไอสัตว์ไอ้เหี้ย โอเคหมดแล้ว ตัวแบตไอ้ตัว ทีมสี่ครับ ส่วนอันนี้ ของแบตของแบตสามครับ อันนี้ อันนี้ของแบตสามนักเตะที่ on แพ็คของแบตสามครับ Team of the Season on เพียบเลยนะหลุยเฮอร์นันดงเฮอร์นันเดส จี โอ ที จี ก็มีนะครับ โอ้ย Team of the Season on เพียบเลยว่ะ โคลโซเดซยี่ Team of the Season เพียบเลยครับ น่าจะหาง่ายขึ้น Team of the Season แล้วก็พวก FUT Birthday ครับ พวก FUT Birthday ต่างๆ อันนี้ อันนี้ ถ้าใครอยากรู้มีตัวอะไรบ้างก็เนี่ยครับ ผมโพสต์ลิงก์ให้แล้ว ไปดูกันเอาเองในลิงก์ครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า